สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
อันนี้อยู่ไสกันโคตรอยู่ไสเนี่ย
ตอนนี้อยู่โมเมนเต้นเหลืองเนาะเป็นเต้นหยังกับบัดนี้ เต็นท์น้ำเงินนะเนาะ เปลี่ยนสีแล้ว <laughs> อยู่กับผู้บ่าวหน่อยผู้พัน
<laughs> สวัสดีครับคนน้อยเนาะ
นะคะผู้บ่าวหน่อยผู้พันผู้ไม่เหมียวเอาอันนี้ค่ะ
นี่เด้อนี่มาเลยเด้อนี่
มาอะไรมา
มา
มอบให้น้องนะเนาะน้องว่าในยืนเฮียนดอกว่า
ยอดเท่าไหร่เมื่อกี้เนี่ยยอดเท่าไหร่ที่ 30,000
35,214 บาท
เออ
ที่มามอบมือนี้นะครับ
นี่เด้อของ เสาเอกเสาโทเด้อเสาเอกเสาโทเด้อ
35,214บาทจ้ะเสาเอกเสาโทนี่ยอดนี่ในนามเด้อ
FC มานะผู้บ่าวน้อยภูพานนี่
ผู้ใช้หัวข้อว่าเลิกงามยามดีสานฝันมานะเพชรบ้านแพงนะคะ จากพ่อแม่
FC มานะผู้บ่าวน้อยภูพาน
FC มานะผู้บ่าวน้อยภูพานนะคะ นี่คือยอดที่คุณครูมอบให้เด้อมามอบให้มานะ มันเข้ากันเบิดได้มานะเอ้ย
เอาเสื้อ
เสื้อที่ออกแบบมาเห็นไหมคะ ก็เข้ากับกันนะเลิกงามยามดีเป็นที่ระลึก
ที่ระลึก
ลงเสาเอกเสาโทนะคะสานฝันนี่ สานฝันเลิกงามยามดีสานฝันมานะเพชรบ้านแพง
อันนี้เบอร์อะไรให้มานะใส่ไปเลยก็ได้ใส่
คิดว่าให้น้องเป็นเบอร์ M
สวมมึงดูหล่ะคนสวมมึงดูให้น้องใส่ไปเลย
เป็นเบอร์ อันนี้เป็นเบอร์ SS บอเนี่ย SS ให้ความหมายให้น้องฟังก่อนที่คุณครูออกแบบมา อันนี้คือแปลนบ้านเนาะเป็นบ้านแล้วก็มีมานะเป็นเจ้าของมันก็จะเป็นล่างๆเพราะว่าเป็นความฝัน เสร็จแล้วก็จะมีถนน เส้นทางที่จะเดินไปหาฝันก็จะเป็นถนนของ ยังก็เขื่อนน้ำพุงเพราะว่าบ้านเขาอยู่หลังน้ำพุงนะคะ ความฝันก็มีดวงมีดาวนะคะ แล้วก็ใช้หัวข้อเห็นบอกคะ สัญลักษณ์ออกแบบมานะคะโลโก้นะคะ จากคุณครูแมวกับครูมุกนะคะ โลโก้นะคะ ที่ทำให้ ในงานเป็นที่ระลึกเนาะออกงานเป็นที่ระลึก
ให้ทุกคนใส่ได้เลย17ช่างก็มีบอกผู้ช่างก็มีบอก
เดี๋ยวจะ ช่างก็มีทุกคนที่อยู่ในงานครูก็เอาไปแจกนะคะ
17ตัว
ก็เลยว่าจะมาให้มานะ
ประเดิม
ลงลายเส้นลงลายเส้นเบอร์ SS นี่เป็นเสื้อของครูแม่เหมียวได้เอาตัวหนังสืองามหรือบ่งามเนาะบาทนี้เนาะเอานี่เด้อลูกเด้อ
เอา
เอาสีอะไรเขียนดี
สีหยังสีชมพู
เขียนได้บ่ครูเอาก่อนนี่มาห้องไว้อย่ามันล่ามใส่ สียังล่ะมีที่ร่องให้อายบ่ลูก หลาน
อาการล่าง
เอากระลังมาลูก อันนี้ เอาสอนใส่เสือไว้อย่ามันล่ามเสือออกมา เขียนได้ใส่ละ
อีเนี่ยเป็นองค์ประกอบอื่น
<laughs>
สีดำไหม
ขอลายเซ็นเนาะคอยเซ็นคนดัง
ขอลายเส้นได้ครูเป็นทีละทึก
ที่ระลึกที่ระลึก
โอ้ที่บอกว่าผิดทีละลึก เอาตรงนี้ดีกว่าเนาะ ของคุณครูเด้อนี่เสื้อคุณครูจะใส่อวดค่ะ
อันนี้เสื้อครูใบเหมียว
เราก็กำลังเข้ามาเลย
เอากระลังมาให้อันนี้ของน้องๆเนี่ยแต่ของพวกอาแคสของอาพลอยของน้องต่างๆครอบครัวจะอยู่ที่
เดี๋ยววัน13เอาไปให้อยู่ที่บ้านนั่นแหละ
จะอยู่ที่
โอ้
บ้านเด้อเอาไปให้ที่บ้านใส่ระเบอร์ M คือตัวใดล่ะนี่ เอาของน้องแกะหรือเนาะแกะมันเป็นอย่างไร แกะเลยนี่ แกะหรือละตัวใดเบอร์ M เบอร์ L นี่เอา อันนี้ XL ไอใส่เสื้อเบอร์ใด
XL XL
ของไอ XL หรือ L
L XL อ่าปากกาครูมีบ่พี่ปากกาครูบ่
เอามานะ ได้เห็นบ่อ้าวนี่ เอาอยู่บ่อ้ายสิเขียนอยู่บ่
เขียนเขียนเขียน
ของอาจารย์สีมาเพิ่นสั่งมา
เออ
อาจารย์สีมาเพิ่นสั่งมาเบอร์หยังของอาจารย์สีมา
เบอร์ L กันเลย
เบอร์ L หรือ XL อาจารย์สีมาเบอร์อะไร
เบอร์ L จริงเบอร์ XL มีสองตัวไหมล่ะ
ไม่มีตัวเดียว
เออเอาเบอร์ L น่ะ
อันนี้ XL เบอร์ L นี่เด้เอาไก่น้องเขียนโลดแล้ว
นี่ อ่าโอเคสวยงามนี่แหละ
เอา เออคือไอ้เย่
ลายเซ็นเลยนี่ อันนี้ก็แม่นบ่ครับนี่
แม่นแม่นเขียนแล้วลูกเขียนเลยเขียนเลย มีแต่ผู้อยากได้ เขียนเลยเขียนเลย ผู้อยากมันห้องข้างล่างลูกเอานี่ห้องนี่เห็นบ่ใส่ห้องเสือได้บ่อย่ามันออกข้างหลัง อ่า ค่ะ ของมานะเบอร์ M บ่ต้องเขียนก็ได้ละมั้งของเจ้าของ <laughs> อุตส่าห์หิวมาพะลุงพะลังเด้อนี่เด้ออันนี้เบอร์
ของตัวเองมาต้องเขียน
ฮะ บ่เป็นหยังบ่เป็นหยัง ออกก็บ่เป็นหยัง
ก็เป็นหยัง
ที่จริงอ่ะเอ้บ่ได้เอาปากกามาปากกาสำหรับเขียนผ้าเพ้นผ้า
เออเอาได้บอกเขาว่า
เดี๋ยวกูไปนั่ตามก็ได้เดี๋ยวกูไปตาม อันนี้เบอร์ M ของมานะเบอร์ M ของมานะ ของมานะ เอาซะเดี๋ยวเขามาเขาคิดว่าต่างหลายปัจจุบัน
XL บ่
ฮะ อันนี้
XL XL ของจันทร์สีมา
XL อันนี้เบอร์ S
เบอร์ L
เอาก็นี่เด้น้องกำลังเขียนเออ
มีแต่
เขียน
เขียนอย่างอยู่ในกระดาษ
เขียนไปผู้อ่านเลยลูกไปมีแต่ผู้อยากได้ตัว ศิลปินเนี่ยทำใจแหละ มื้อนี้ใส่ชุดหยังล่ะนี่บ่นำมื้อนี้บ่
น้องกำลังเขียนเนาะ เป็นคือ
มากมากเด้ออันชุดใส่เสื้อสีน้ำเงินน่ะไอ้มัดโค้งตะผากนะ คักๆๆเอากระดุมออกก่อนเนาะ
มาว่าเดี๋ยวซอยนะครับ เอาไปก่อน
ปามก็จะเป็นอยู่บ่ล่ะหมอลำเห็นแล้วเฮียนซื้อให้เก่งเด้อบ่อยากเป็นหมอลำเห็นได้คืออ้าย เนาะ อ่า เงิน ใส่มากจริง
ไม่ได้เลย
โอ้ สอนอยู่เบิดมื้อเลย
เบิดมือ ช่วยกันหาผู้คน